กันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแจกการตั้งค่านะครับผม เป็นการตั้งค่าที่ผมตั้งค่าเซตเนาะในการเล่น Flydigi Q1 นะครับผมเล่นมาจนถึง rank Heroic นะครับผมใช้เวลาไต่นี้แค่สองวันเองนะ ถามว่า ตั้งแต่ rank ที่มันมาเนี่ยผม rank อยู่ rank แค่ Plat หนึ่งใช่ คือผมฝึกฝนเองแล้วก็ลองเล่นด้วยซึ่งก็ การเล่นของผมก็อยู่ประมาณเนี้ย ใช่ชนะอันนี้คือผมพูดตรงเลยว่าผมเล่นแบบเมาส์คีย์บอร์ดเลยนะ อ่ะก็คือจะมาแจกการตั้งค่าด้วยแล้วก็ มาตอบปัญหาผู้หญิงคนนี้ด้วยที่เขาบอกว่าเมาส์เนี่ยเนี่ยตัวเมาส์เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเนี่ยคือเมาส์เนี่ย มันไม่แบบ มันกดคลิกกลางอ่ะคลิกปุ่มกลางเมาส์อ่ะที่แบบมันไม่ขึ้นอ่ะเป็นเพราะอะไรยังไงนะครับผมข้อแรกก็คือแจกการตั้งค่าปุ่มนะครับ ปุ่มหน้าตาของผมจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนเอาไปสามารถปรับตั้งค่าได้นะปุ่มเนี่ยคือเป็นปุ่ม patch ล่าสุดเลยนะครับผมปีสองพันยี่สิบสามเดือนสิงหาคมนะครับผมวันที่ยี่สิบ ตอนนี้ก็ยี่สิบเอ็ดละเพราะว่าเที่ยงคืนละเออวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม <laughs> ก็ปุ่มก็ประมาณนี้เลยทุกคนนำไปสามารถตั้งค่าได้ ทุกอย่างน่ะปรับเป็นสิบหมดเลยนะครับผม อันนี้ปรับเป็นยี่สิบนะ อันนี้สามสิบ สามสิบนะครับอันนี้ก็สี่สิบปุ่มยิงนี่สามสิบนะครับ สามสิบ แล้วก็ปุ่มยากับปุ่มกระเป๋าเนี่ยสามสิบนะขวา นะครับ นอกนั้นก็สิบ สิบหมดเลยนะครับ ปุ่มนี้ก็สี่สิบนะครับ ใช่ เซตก็ตั้งค่าจะประมาณนี้ทุกคนเอาไปสามารถปรับตั้งค่าได้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูประมาณนิดนึงอ่ะดูเลยนะครับ ข้อที่สองเลยผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าคลิกกลางเมาส์อ่ะมันไม่ขึ้นเว้ยทุกคนเออคือจะบอกอย่างนี้นะว่า ไม่ว่าจะเป็นตัวตั้งค่าบลูทูธเนี่ยคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่ามัน เราสามารถเซตปุ่มเองได้นะทุกคนเออคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปตั้งค่าตามแบบ คือยังไงอะ ปกติของเมาส์ของมันอยู่แล้วอะคือปกติของผมเนี่ย ผมไม่ได้กดกลางเมาส์ด้วยสิเออแต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวของ Flydigi ทุกคนฟังนะย้ำนะว่าเป็นของ Flydigi ซึ่ง Flydigi เนี่ยสามารถกดปุ่มอะไรก็ได้นะใช่คือปุ่มอะไรก็ได้ที่จะ เปิดการตั้งค่าหรือว่าจะเปิดการกดอะไรต่างๆอันนั้นนะคือย้ำว่าใช้ปุ่มอะไรก็ได้นะครับในการตั้งค่านะทุกคน อ่ะให้เรากดตรงลูกบอลนะครับผมลูกบอลสีฟ้าเนาะหรือว่ากดตรง เอฟ สอง นะครับ ในคีย์บอร์ดของทุกคนที่ทุกคนเชื่อมต่ออยู่ตอนนี้นะครับก็กด เอฟ สอง ไป แล้วกดแก้ไขนะครับผมหรือว่าที่เราเซตหน้าไว้แบบนี้นะครับผม อ่ะ ทุกคนเห็นปะของผมเนี่ย ใช้เป็นตัว control นะครับผม control นะก็คือคีย์บอร์ดนะครับมันจะมีอยู่แบบ ทุกคนมันใช้จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคีย์บอร์ดแต่ละคนแต่ว่า control ทุกคนจะรู้นะว่ามันจะอยู่มุมซ้ายล่างสุดของคีย์บอร์ดพูดง่ายๆเลยก็คือตัวเปิดไฟล์เมาส์นะครับผมอ่ะ มันก็ตอนแรก อยู่คลิกนะครับผม ใช่ แล้วคราวนี้ให้เรามาเปลี่ยนเป็น Fly Mouse นะครับผม แล้วก็กด confirm ไปนะครับ ก็คือจะได้แล้ว หรือถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับผม ก็ให้เรากดแตะหน้าจอหรือว่ากดแตะไอ้ตรงนี้ก็ได้สิเนี่ยให้มันปรับเปิดมาน่ะ กดแตะหน้าจอโล่งๆอ่ะ อ่ะ แตะปุ๊บ แล้วมันจะมีปุ่มโล่งๆอย่างนี้เห็นไหมอ่า ทุกคนก็ปล่อยวางตรงไหนก็ได้ปุ๊บ แล้วทุกคนอ่ะก็เลือกเป็นปุ่มอะไรก็ได้นะทุกคน อ่า อย่างเช่นผมเนี่ย สมมุติเลยนะ อ่ะ ผมจะเลือกเป็นปุ่มตัว H ละกันนะทุกคน อ่า H H นะครับผม เดี๋ยวผมลบลบตัวเก่าออกกันนะ อ่า สมมติตัวเปิดเมาส์เนี่ย ผมจะไว้ช่วงประมาณนี้ละกันนะ คือมันไม่จำกัดนะครับผมว่าทุกคนจะเปิดเมาส์ตรงไหนนะครับ ก็คือแบบมันเปิดได้หมดเลย อ่า คือทุกคนจะไว้ตรงนี้ก็ได้ ไว้ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ตรงไหนก็ได้นะทุกคนนะ เออ คือมันไม่จำกัดนะครับผม ก็คือทุกคนไว้ได้หมดเลย เพื่อที่จะแบบเปิดเมาส์อ่ะ เปิดไฟล์เมาส์ให้มันแบบใช้งานได้ อ่ะ พอทุกคนไว้ตรงไหนก็แล้วแต่ที่คุณทุกคนอยากจะไว้ ก็กด save นะครับผม ก็คืออันขวา ก็คือบันทึกนั่นแหละ ที่มันจะมีคำว่า save as test cancel ก็คือยกเลิก แล้วก็ save นะครับผม ก็กด save ไปนะครับ อ่ะ พอกด save ปุ๊บ แล้วคราวเนี้ยทุกคนก็กด H ใช่ปะเนี่ย เห็นปะคือมันจะมีไอตัวเนี่ย เนี่ยที่มันแตะตรงเนี้ยเห็นไหมตรงเนี้ยที่มันจะแตะเออ คือแบบมันจะมีแตะให้ เนี่ยตรงเนี้ย ใช่ คือมันจะไม่มีเมาส์ใช่ปะถูกต้อง มันไม่มีเมาส์คราวเนี้ย อันนี้คือผมบอกให้ดูเฉยว่า เรากดปุ่ม H เนี่ย หรือปุ่มที่ทุกคนตั้งไว้ให้มันเปิดเมาส์อะ คือมันสามารถเปิดได้จริงๆนะทุกคน อ่ะ พอมันไม่มีใช่ปะก็ให้เรากด เอฟ สอง ตรงคีย์บอร์ด หรือว่ากดตรงลูกบอลลอยน้ำนะครับผม เป็นตัวสีฟ้าได้นะครับ อ่ะ กดเปิดมาแล้วกด edit มันจะมีสีฟ้าเห็นไหม apply บันทึก new ก็คือบันทึก เอ่อ สร้างแบบพวกปุ่มใหม่ของตัวในเมาส์คีย์บอร์ดนะครับผม แล้วก็ edit ก็คือแก้ไขนะทุกคนก็กด edit แก้ไข อันที่สาม อ่ะคราวเนี้ยให้เราเนี่ยหาปุ่มที่เราต้องการอยากจะเปิดไฟล์เมาส์เนี่ย ของผมก็อยู่ตรงนี้เนาะ H อ่ะ แล้วก็กดเข้าไปอีกทีหนึ่งกดเข้าไปตัว H อีกทีหนึ่งหรือว่าจะกดที่การตั้งค่า setting ก็ได้ที่มันมีคำว่า delete ลบกับ setting หรือว่ากดตัว H ก็ได้อ่ะฮะ หรือว่ากดตรงที่ทุกคนตั้งค่าไว้ก็ตามนั้นก็กดเข้าไปเลยอ่ะ พอกดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมีหมวดหมวดแรกคำว่า click ใช่ป่ะ แล้วก็ normal ติ๊กถูกอยู่อ่ะฮะ ให้เราเนี่ยมาปรับเป็น fly mouse นะฮะทุกคน fly mouse fly mouse เนี่ย ถ้าบางคนมี ก็ก็ก็ดีอยู่แล้วมันก็คือปกติอะมันต้องมีอยู่แล้ว คือผมต้องบอกอย่างนี้นะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวก่อนดีกว่า โอเค พอทุกคนกดแตะ fly mouse เสร็จปุ๊บ มันจะมีคำว่า click to open นะครับผม ก็คือเหมือนประมาณว่าคลิกเพื่อเปิดนะครับผม เพื่อเปิดเมาส์ให้ทุกคนสามารถกดอิสระได้นะครับ อันนี้ก็คือความเร็ว ยี่สิบ สิบห้า ยี่สิบ เนี่ย ก็คือหันซ้ายขวานะครับ ก็คือทุกคนหันเมาส์เนี่ย เปิดไฟเมาส์เนี่ยหันไปซ้ายขวาให้มันเร็วแค่ไหนนะครับ และ สิบห้า ก็คือขึ้นลงนะครับ ทุกคนจะหันขึ้นลงเร็วแค่ไหนนะครับ แต่ของผมเนี่ยเปิดเป็นตามมาตรฐานเนาะ ใช่ คืออยากเอาแบบมาตรฐานให้มันดีที่สุดนะครับ ก็กดเปิดไป ก็คือมันพอแบบตอนแรกอยู่ที่อย่างนี้ แล้วให้กดไฟเมาส์นะครับ พอกดเสร็จปุ๊บกด confirm ด้านขวาบนสุดนะครับ เป็นสีฟ้านะครับ ก็คือกดแบบยืนยันนะครับ อ่ะพอยืนยันเสร็จปุ๊บก็กด save เหมือนเดิมนะครับผม อ่ะกด save เสร็จปุ๊บคราวนี้ให้เราลองกดตัว H หรือตัวที่ทุกคนต้องตั้งค่านะครับผม ก็กด H ไปนะครับ เห็นไหมแล้วก็ลองเลื่อนดู เห็นไหมเนี่ยได้ละ เนี่ยทุกคน เห็นปะเออคือมันแค่นี้เลยนะครับ นี่ก็คือแบบบอกให้รายละเอียดให้เข้าใจเนาะ เพราะว่าจะได้แบบ ผมจะไม่ไม่ต้องอธิบายซ้ำไงนะฮะ ก็คือทำแบบนี้ได้นะครับเนี่ย แบบนี้เลย ส่วนคนที่ยังไม่เข้าใจเนาะ การกดกลางเมาส์เนี่ยทุกคน กลางเมาส์เนี่ย ก็คือมันทำได้นะครับผม ถ้าทุกคนอยากจะทำก็ทำเหมือนกันเลย กดที่ เอฟ สอง หรือว่ากดที่ลูกบอลลอยน้ำนะครับผม แต่ของผมถนัดเป็น เอฟ สอง ก็ในคีย์บอร์ดเนาะ กดเข้าไป edit เหมือนเดิม อ่ะ ซึ่งเราไม่จำเป็นที่ต้องใช้ตัวภาษาก็ได้ เราใช้เป็นตัวในคีย์บอร์ดก็ได้ ซึ่งมันจะมีคำว่าเห็นไหม คลิกซ้ายเห็นปะคลิกขวา คลิกกลาง เลื่อนบน เลื่อนล่างนะครับ อ่ะ คือเดี๋ยวผมขอลบตัว H ออกไปก่อนนะทุกคน อ่ะ คือมันจะมีประมาณนี้นะทุกคน เนี่ย อ่ะ อันเนี้ยก็คือคลิกขวาเนาะทุกคน คลิกขวา ซึ่งคลิกขวาของผมเนี่ยใช้เป็นตัวเปิด scope นะครับผม ก็คือเปิดเป้า เป้าใหญ่ก็คือ scope สอง scope สี่ หรือว่าเกมอื่นที่มันแบบเป็นพวก scope หรืออะไรต่างๆนานานะครับ ที่ทุกคนอยากจะตั้งค่านะครับผม ซึ่งไอเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับการเปิดไฟเมาส์ แต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับผม ถ้าเปิดก็ทำเหมือนกันนะครับผม ก็กดที่ setting ก็ได้ หรือว่ากดที่ตัวคลิกขวาในปุ่มที่ทุกคนตั้งไว้ก็ได้ แล้วกดไฟเมาส์นะครับผม แล้วก็กด confirm ไปนะครับ ซึ่งมันก็ <coughs> เปิดมาแล้วเหมือนกันนะครับ เหมือนตัว H ที่เราทำไปเบื้องต้นเลย อ่า แต่อันนี้ผมไม่เอานะ ซึ่งตัวคลิกขวาของผมก็คือใช้เป็น scope นะ อันนี้พูดถึงเกม Free Fire หรือเกมยิงปืนนะ ทุกคนที่มี scope ให้เปิดนะ อ่าฮะ อันนี้ผมขอลบนะครับ อันนี้ก็คือมันเป็นลูกกลิ้งเห็นไหมลูกกลิ้งกลางเมาส์เห็นไหมอันนี้ก็คือแบบลูกกลิ้งเลื่อนเลื่อนลงล่างนะครับ แบบเลื่อนเข้ามาหาตัวเราเข้ามาหามือเราอะนะครับ นิ้วกลางเลื่อนเข้ามาหานิ้วเรา เข้ามาหามือเรานั่นแหละ เลื่อนลงล่างนะครับผม อันนี้ผมก็ไม่ขอใช้นะครับอ่ะฮะ คลิกซ้ายนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวปุ่มยิงนะครับ ยิงนั่นแหละ ก็คือปุ่มยิงเลยนั่นแหละ อันนี้ผมก็ ไม่ใช้นะ เพราะว่าปกติมันไม่มีใครใช้อยู่แล้ว มันก็ต้องยิงอยู่แล้วจริงไหมทุกคน อันนี้ก็ไม่ใช้นะครับ อ่า ส่วนอันนี้ก็คือเล่นตรงลูกลูกกลิ้งนะครับผม ก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ ก็ดันออกนะครับ เลื่อนนิ้วกลางดันออกไปนะครับผม ใช่ ก็คือเลื่อนบนไปนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ใช้นะ อ่า แล้วคราวนี้อันนี้ก็คือกลางเมาส์นะครับผม เนี่ยลูกกลิ้งนะครับ แล้วถ้าที่คนบอกว่ากดกลางเมาส์เนี่ย หรือว่าผู้หญิงคนนั้นที่เขาบอกเนี่ยว่า กดกลางเมาส์แล้วแบบลูกศรมันไม่ขึ้นนะทำยังไงคะ ก็เป็นตัวนี้แหละครับผมเนี่ย อ่ะ ทุกคนเนี่ย หรือว่าผู้หญิงคนนี้ ให้คนดูนะครับ ถ้า มันไม่ขึ้นนะครับ ก็ให้เราเนี่ย เอาตรงลูกกลิ้งกลางเมาส์ตรงเนี้ยที่มันเป็นแบบเนี้ย เออ คือเอาออกมาใช้ได้นะครับผม พอออกมาเสร็จปุ๊บทุกคนหรือว่าผู้หญิงคนนี้จะดักอยากจะตั้งไว้ตั้งค่าไว้ตรงไหนนะครับ ของผมยกตัวอย่างก็ไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่า ไว้ตรงนี้เสร็จปุ๊บก็เหมือนเดิมเลยครับผม ก็กดเข้าไปที่ setting หรือว่ากด ไอตัวลูกกลิ้งนะครับผม นี่ก็ได้นะครับ กดเข้าไป แล้วกดไฟล์เมาส์นะครับผม กดไฟล์เมาส์เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็กด confirm ขวาบนสุดที่เป็นสีฟ้านะครับ แล้วกด save ไปด้านขวาที่มันเป็นตัวเนี่ย เนี่ยไอสีไอเนี่ย save นะครับผมนี่ก็คือตรงเนี้ยที่เป็นติ๊กถูกนะครับ กดเข้าไป อ่ะ มันก็บันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วคราวนี้ทุกคนก็ลองกดกลางเมาส์ดูนะ แต่ผมจะกดให้ดูนะ ฟังเสียงนะครับ เห็นปะ เห็นปะ เออ เนี่ยคือแบบ เนี่ย ได้แล้วนะครับทุกคน แต่ผมเนี่ยอยากรักษาเมาส์เมาส์ไง คือผมไม่ใช้นะครับผม ก็โดยรวมแล้วนะครับ การเปิดไฟล์เมาส์น่ะ ก็คือ ทำได้นะครับ เนี่ยครับ ได้นะครับ เออ แต่ผมไม่ใช้นะครับผม ของผมใช้เป็นตัว <coughs> Control นะครับ ใช่ ผมก็ลากตรงนี้ออกมา แล้วผมก็มาไว้ช่วงแถวๆนี้แล้วกันเนาะ อ่าฮะ โอเค พอผมใช้เป็น Control นะ ก็เวลากดก็กดประมาณนี้ เออ คือผมถนัดแบบนี้มากกว่าไงทุกคน คือคนเรามันถนัดไม่เหมือนกันเนาะ แต่มันก็แบบนี้แหละ อันนี้พูดถึงในกรณีของตัวแปลงบลูทูธของชื่อ Flydigi คิว วัน แอปสีฟ้านะครับผม เออ คือมันเป็นแบบนี้จริงๆนะ ข้อที่สามนะครับผม ข้อที่สามเนี่ย มีคนถามมานะครับผม <laughs> คือผมไม่รู้จะพูดยังไงละ ผมขอพูดคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะ ก็คือว่าโหลดใน โหลดแอปสีฟ้าเนี่ย โหลดจากไหนนะครับผม ต้องบอกงี้นะว่ามันโหลดได้ทั้งใน Play Store และ App Store นะครับ ส่วนถ้าใครยังไม่รู้ Play Store App Store คืออะไรนะ อันนี้คือพูดถึงแบบเด็กที่แบบอายุ สิบเอ็ด สิบสอง เนาะ หรือว่าคนที่แบบไม่รู้จริงๆแล้วหันมาเล่นเนาะ หรือว่าคนที่เพิ่งเป็นโทรศัพท์นะครับผม โอเค ผมจะบอกให้นะ ในคลิปนี้จบแล้วนะ ก็คือว่า ไอ App Store เนี่ย App Store เนี่ยเอาไว้ใช้กับ iPhone นะครับผม พวก iPhone หมดเลย ก็คือจะเป็นชื่อว่า App Store ก็เหมือน Play Store นะครับ และส่วน Play Store คืออะไร Play Store ก็คือของ Android นะครับ ทุกยี่ห้อเลยที่ไม่เกี่ยวกับ iPhone หรือ iOS นะครับผม เขาเรียกว่า Play Store ก็คือเป็นแอปที่แบบโหลดเกม โหลดเพลง โหลดอะไรต่างๆนะ คลิปแบบ พวกแอปนะครับผม พวกเกม พวก อะไรอย่างเงี้ย ลองไปดูเอานะผม ซึ่งทุกคนมันก็ต้องมีอยู่แล้ว ทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วนะ เออ คือ ไม่จำเป็นที่ไปต้องโหลดในพวกแอปเถื่อน หรืออย่างเช่นพวกแบบ เว็บ Google อะไรอย่างงี้นะทุกคน โหลดจากใน Play Store และ App Store ได้นะครับทุกคน <coughs> ก็พิมพ์ไปว่า Flydigi Q1 นะครับผมนี่ก็ตามคลิปที่ผมเนี่ยให้ดูเลยนะครับ iPhone ก็ <coughs> ไม่ได้ให้ดูนะ เพราะว่า iPhone ผมพังไปละ <laughs> ยังไม่ได้ซ่อมเลย ซึ่งก็ไม่ได้สาธิตเนาะ นะฮะ ข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่เนี่ยก็คือว่า เวอร์ชันนะครับผม Android iOS อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเวอร์ชันแบบอะไรกันแน่ ชัวร์ๆแน่ๆที่แบบสามารถเล่นได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอพูดถึง Android ก่อนเนาะ Android เนี่ย ย้ำนะครับว่า Android เนี่ย เล่นได้ทุกโทรศัพท์ทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นเลยทุกรุ่น แต่ Android มันเล่นได้นะครับผมก็คือเวอร์ชัน Android นะ ถ้าเป็นเวอร์ชัน Android ตั้งแต่ ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับผมสามารถเล่นได้เนาะ ส่วน ซี พี ยู เนี่ยไม่สามารถใช้กับพวก MediaTek ได้ครับผมขึ้นภาพให้ดูเลยครับผม แล้วก็พวก Oppo บางรุ่น Sony บางรุ่นนะครับผม นอกนั้นเล่นได้หมดเลยนะ เวอร์ชัน Android เนี่ยอย่างต่ำนะครับผม อย่างต่ำนะที่ผมให้ดูนะครับผม อันนี้ เดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูแล้วกันเนาะ เออ คือภาพมาจากตรงเนี้ย ถามว่าทำไมผมไม่พูดนะฮะ เพราะว่าผมจำไม่ได้ <laughs> อันนี้คือผมพากอยู่ ผมแบบไม่ได้ไปดู เดี๋ยวค่อยไปดูให้อีกทีนึงนะครับผม ก็คือเวอร์ชัน Android ตามนี้นะ จนไปถึง Android ล่าสุดนะครับผม ก็คือ ผมแนะนำให้เล่นถึง Android สิบสอง เนาะ มันจะเล่นได้ดีกว่านะ ใช่ คือตอนนี้ผมก็เครื่องนะ เป็น Samsung นะครับ ก็ Android สิบสอง นะครับผมเหมือนกัน ก็เล่นได้ดีมากเลย work จัดเลย ใช่ <coughs> ส่วน มาพูดถึง iPhone นะครับผม iPhone เนี่ย ตั้งแต่ iOS สิบสามจุดสี่ ลงมานะครับผม จนถึง iOS สิบสอง นะครับ ใช่ คือสามารถเล่นได้นะ แต่ผมไม่แนะนำให้เป็น iOS สิบเอ็ด นะครับ ถามว่า iOS สิบเอ็ด เนี่ยยังพอเล่นได้ไหม ผมว่าเล่นได้อยู่นะ แต่ว่า มันไม่ work แล้ว ผมว่ามันมันไม่ work แล้ว เอาจริงๆ คือมันไม่ work แล้ว แต่ถ้าเป็น iOS สิบสอง จนถึง iOS สิบสามจุดสี่ เนี่ย อันเนี้ยโอเคมากเลย iOS สิบสามจุดสี่ ขึ้นไปนะครับผม มันไม่สามารถเล่นได้เนาะ ก็ตามที่ภาพได้ให้ดูเลยนะทุกคน ฉะนั้น ทางที่ดีก็ควรเล่น iOS สิบสอง จนถึง iOS สิบสามจุดสี่ นะครับผม เป็นทางการที่ดีที่สุดของ iPhone แล้วนะครับผม หรือใครที่สามารถ ใช้ iPhone รุ่นล่าสุดอย่างเช่น iPhone สิบสี่ iPhone สิบห้า อย่างนี้ได้ ก็คือต้องทำวิธีการ jailbreak ก็คือการย้อนกลับเวอร์ชันไปเวอร์ชันเก่านะครับผม แต่ว่ามันไม่ ไม่คุ้มนะ มันไม่แบบมันไม่ปลอดภัยนะทุกคน ก็ระวังตัวกันด้วยแล้วกันเนาะ iOS สิบสอง นะครับ จนถึง iOS สิบสามจุดสี่ เนี่ย คือเล่นได้ชัวร์นะครับผม แต่ อันนี้ก็ต้องพูดย้อนถึงข้อสองนะครับผม iOS สิบสามจุดสี่ เนี่ย สามารถเปิดไฟล์เมาส์ได้นะ ก็คือเปิดไอตัว ลูกศรเมาส์เนี่ย ลูกศรเมาส์นี่ได้นะผมเนี่ย เนี่ย เนี่ย อันเนี้ย ใช่ คือมันเปิดได้นะทุกคน แต่ว่า iOS สิบสอง เนี่ย ไม่สามารถเปิดได้นะ คือมันเป็นได้เฉพาะแค่ iOS สิบสามจุดสี่ เท่านั้นที่สามารถเปิดได้นะ หรือว่า iOS สิบสามจุดสี่ ขึ้นไปที่มันสูงที่ทุกคนลองไป search ใน App Store แล้วไปเจอ ในแอป Flydigi Game Center ถ้ามันบอกว่ารับรอง iOS สิบสามจุดห้าจุดแปด iOS สิบสี่ iOS สิบห้า เล่นได้ ก็ดีใจด้วยนะครับ ก็ทุกคนก็สามารถโหลดมา ติดตั้งได้แล้วก็ซื้อตัวแปลงบลูทูธจากใน ทางช่องเว็บต่างๆได้นะครับทุกคน อ่ะ ก็บอกตามนี้นะทุกคน ใช่ ส่วน iPhone นะครับ iPhone เนี่ย มันมีอยู่ชื่อหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวก่อนนี่ก่อน เออ ที่เขาเรียกว่า jailbreak นะทุกคน jailbreak ก็คือกลับไปเป็นเวอร์ชั่นเก่าได้นะ สมมติทุกคนเนี่ยซื้อ iPhone มานะครับ เป็น iPhone สิบสี่ Pro Max iPhone สิบสาม Pro หรืออะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นแบบ iPhone ใหม่ๆนะครับทุกคน ถ้าทุกคน jailbreak เนี่ย jailbreak ก็คือการย้อนกลับไป หรือว่าเสริมแอป เสริมตัว เครื่องของ iOS นะครับ ถ้าทุกคนทำได้ก็สามารถกลับไปเล่น เปลี่ยนเป็น iOS สิบสามจุดสี่ ได้นะครับผม อ่า เพื่อให้มันความชัวร์ที่จะเล่นได้ดีเนาะ แต่ว่า jailbreak ที่ผมรู้มาเนี่ย เขาบอกว่ามันไม่คุ้มกับการที่ทำนะครับ คือทำไปแล้วเนี่ยมันเสี่ยงที่จะมีไวรัสนะครับ เออ อาจจะเป็นไวรัสหรือว่าอาจจะเป็นตัวที่แบบ มันไม่ปลอดภัยกับเครื่อง iPhone ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ใช่ ก็คือเป็นไวรัสหรือทำให้เครื่องรวนจนถึงขั้นที่ว่า อาจอาจจะน็อกพังได้นะทุกคน เออ คือทุกคนก็ลองคิดเอาแล้วกันเนาะ คือที่ผมแนะนำเนี่ย <coughs> iPhone นะ อันนี้คือพูดถึงตัวเครื่อง iPhone แล้วนะ ต้องเป็น iPhone หก หก เอส นะครับผม แล้วก็ iPhone เจ็ด นะครับ อ่า iPhone หก หก เอส หก Plus เจ็ด เจ็ด Plus อย่างเงี้ย เออ น่าจะได้ ได้อยู่นะครับผม ประมาณนะ หก เจ็ด อย่างเงี้ย คือไม่เกิน แปด หรือไม่ต่ำกว่า ห้า นะครับผม ไม่ต่ำกว่า หก นะครับ อืม ก็คือ iPhone หก ถึง เจ็ด นะ ก็คือเล่นได้ แต่ iPhone เจ็ด ขึ้นไป ผมว่าไม่แน่นะ แบบไม่แนะนำแล้วนะ แล้ว iPhone ที่ต่ำกว่า หก ผมก็ไม่แนะนำแล้วนะครับ โอเค ตามนี้นะทุกคน ข้อที่ห้า ทิ้งเว็บด้านล่างนะครับผม ให้นะครับ ก็สามารถไปโหลด เอ่อ ไม่ใช่โหลดดิ เขาเรียกว่าสามารถไปซื้อได้นะครับผม อ่า เป็นตัวแปลงของบลูทูธเนาะ ใช่ ซึ่งราคาเนี่ย ผมก็ซื้อตามเว็บนี้เลยนะ ใช่ของผมโหลดของผมซื้อมาจาก Lazada นะทุกคน ซึ่งมันก็ราคาสูงเลยเนาะ แต่การเล่นเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มมาก คุ้มจริงๆ คือผมฝึกซ้อมมาเนี่ย ที่จริงอ่ะ การฝึกซ้อมเนี่ย มันมีผลเกี่ยวไหม เกี่ยวนะทุกคน ของผมเนี่ยฝึกซ้อมมาเนี่ย ปีกว่าแล้วนะผมก็จะสองปีแล้วเนาะ เนี่ยผมเพิ่งมาคล่องได้เนี่ยก็มาเนี่ยได้เดือนสองเดือนนี่เองเนี่ยที่ผมมาเล่นแบบคล่องเลยนะที่แต่ถ้าคนที่แบบขยันเล่นจริงๆ หรือแบบคนที่ว่างๆเล่นแล้วแบบเออ อยากตั้งใจเล่นจริงๆอ่ะทุกคนก็สามารถจะเป็นไวเนาะแต่ของผมเนี่ยไปแบบเรื่อยๆไงเออคือผมไม่ได้รีบร้อนอะไรมากคือการเล่นของผมเนี่ยก็จะแบบเรื่อยๆนะทุกคน เออก็ตามนี้แล้วกันเนาะก็ใช้เวลาก็ประมาณปีกว่าจะสองปี ก็เพิ่งมาเล่นได้เซียนได้เนี่ยก็เดือนสองเดือน เอาง่ายคือผมโหดกว่ามือถือแล้วอะคือผมเข้าใจเลยนะเว้ยว่าการเล่นแบบเนี้ยแม่งโคตรได้เปรียบกว่าคนที่เล่นมือถือมากทุกคน เอออันนี้คือผมจะมา อธิบายให้ฟังเนาะก็คือว่าการเล่นแบบเนี้ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย เออ ข้อดีของมันเนี่ยก็คือว่า ถ้าใครโทรศัพท์ใหญ่เนี่ยของผมเนี่ยหน้าประมาณหน้ากว้างของมันเนี่ยประมาณ ห้านิ้วป่ะไม่รู้ผมเลขไม่ถูกอะแต่ความสูงอะประมาณเจ็ดแปดเลยนะครับผมของโทรศัพท์ผมนะซัมซุงเนาะเออ แล้วการที่ความที่ว่าหน้าจอเนี่ยมันใหญ่เนาะความความที่มันได้เปรียบว่าหน้าจอใหญ่เนี่ย มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่านิ้วอะไปแตะในหน้าจอเนาะซึ่งเราเราก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าแบบ การที่ซื้อแอปพวกนี้มาเล่นเนี่ยมันก็ได้เปรียบเพราะว่า เมาส์คีย์บอร์ดเนี่ยมันแยกกันใช่ปะเออคือมันไม่ใช่แบบนิ้วต้องไปแตะในหน้าจอเนาะ ซึ่งการที่เรามองเห็นศัตรูหรือว่าการลากหัวอะไรเงี้ย คือมันอยู่ที่เราเลยเว้ย การลากหัวเนี่ยถ้าเราแตะแบบมือแบบนิ้วใช่ปะมันก็ต้องใช้น้ำหนักนิ้วใช่ปะแต่นี่ เมาส์อันนี้ก็ต้องใช้แบบเมาส์นะครับผมอ่า ก็คือเมาส์เนี่ยก็คือแบบการเลื่อนนะครับเลื่อนขึ้นเนาะเออซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ข้อมือน้ำหนักข้อมือนะทุกคนใช่ <coughs> ซึ่งก็เป็นอะไรที่ แตกต่างกันนะแต่ว่าถ้าพูดถึงความโกงแล้วอะ ผมว่าพวกเล่นในคอมแล้วก็พวกเชื่อมต่อเมาส์คีย์บอร์ดอะไรเงี้ย โกงกว่านะ ใช่ แต่มันเล่นยากไหมเล่นยากอยู่ช่วงแรกๆแต่ถ้าเราเล่นเซียนแล้วมันก็เหมือนเราเล่นมือถือเลยความรู้สึกเหมือนกันแบบนั้นแหละ ซึ่งผมก็เป็นเหมือนความรู้สึกเหมือนผมเล่นในมือถือแล้ว <laughs> ใช่ นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเนาะคลิปนี้อาจจะยาวเพราะว่าผมพูดให้รายละเอียดให้ฟังแบบคร่าวๆแต่ก็ไม่คร่าวอ่ะก็ละเอียดเลยดีกว่าเออคือมันก็ยาวมากเลยคลิปอาจจะลงพรุ่งนี้เนาะก็คือวันจันทร์เนาะประมาณช่วง หนึ่งทุ่มแล้วกันหนึ่งทุ่มสองทุ่มนะทุกคนโอเค ก็ฝากกดไลค์ด้วยผมกดแชร์ subscribe นะครับผมคลิปช่องผมเนี่ยติดลิขสิทธิ์เนี่ยเยอะมากเลยนะผมไม่กล้าใส่เพลงอะไรมากเลยนะทุกคนฉะนั้นถ้าคลิปนี้อาจจะเงียบหรือว่าผมมีเพลงอะไรแปลกๆที่แบบ มันไม่ เพลงที่แบบมันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ก็ นั่นแหละตามนั้นนะเพราะว่าคลิปผมมันติดลิขสิทธิ์เยอะมากเลย ซึ่งถามว่ามันติดลิขสิทธิ์มันเป็นไรไหมมันเป็นนะครับผมก็คือว่าผมจะไม่ได้รายไม่ได้รายได้จากคลิปนั้นเลยใช่ ก็คือโฆษณาหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่เข้าเลยเพราะถือว่าเราทำผิดกฎเนาะคือผมเนี่ยบัญชี YouTube ไอ้เนี่ยมันเป็นแบบ ตัวนานแล้วนะคือมันเปิดมาตั้งแต่ปีสองพันสิบแปดละไปดูในช่องผมได้เปิดมาประมาณปีสองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปดนะครับ เออก็คือมันนานละแล้วคราวเนี้ย มันก็เหมือนการตั้งค่าใน ไอ้ที่แบบ สร้างสมัคร YouTube อะไรเงี้ยคือมันแบบยุคเก่าเว้ยคือมันต้องรอมาหนึ่ง อะไรสี่พันชั่วโมงแล้วก็แล้วก็ หนึ่งพัน ผู้ติดตามซึ่งตอนนั้นผมเหลือพันเหลือ สี่พัน ชั่วโมงละผมสามารถเปิดสร้างรายได้ละซึ่งผมต้องขยันลงคลิปหน่อยแต่ว่าผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกจริงๆทุกคนเนี่ยก็ทุกคนเนี่ย หรือผู้หญิงคนนี้เขาทักมาผมก็เลยเออถึงมาทำคลิปนี้นะครับผม ถ้าผมพูดแบบรั่วๆหรืออะไรเงี้ยก็ขอโทษนะทุกคนเพราะว่ามันรู้สึกง่วงนะเออคือผมง่วงละ แต่ก็ฝืนมาทำคลิปเพราะว่าผมตัดทีก็ใช้เวลาสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะครับเพื่อให้คลิปมันคุณภาพหน่อยเนาะแต่แบบไม่ถึงขั้นว่าแย่ไม่ถึงขั้นว่าดีเกินไปเพราะว่าผมตัดคนเดียว ฝีมือผมแบบมันไม่ได้เก่งไงเออคือแบบมันอยู่ในระดับ ได้ธรรมดานะครับทุกคน แต่ก็พยายามจะให้มันดีที่สุดนะทุกคนให้คลิปมันคุณภาพที่สุด และส่วนเรื่องการพูดคำหยาบเนี่ยผมว่าเดี๋ยวผมจะลดแล้วนะทุกคนนะเพราะว่า มันไม่ค่อยดีด้วยนะรู้สึกเหมือนแบบมีน้องๆหนูๆอะไรเงี้ยอย่างแบบ อายุที่ต่ำกว่าสิบห้าปีลงมาอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบไม่ค่อยชอบหรืออาจจะแบบมองผมแบบไม่ดีเนาะอ่ะอันนี้ก็คือพูดแบบ เรื่อยๆแล้วกันนะทุกคน <laughs> โอเคผมก็ สวัสดีทุกคน ซึ่งตอนนั้นผมก็ลงประมาณสองทุ่มนะครับสองทุ่มเสร็จโอเคครับผม ก็ มีอะไรก็ถามมาได้นะผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย
You got me like.